สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมารีวิวนะครับ Line Chat Bot เพื่อการเรียนการสอนนะครับ ชื่อบอทว่าน้องตื่นเต้นนะครับ น้องตื่นเต้นนะครับจะเป็นบอทเพื่อการเรียนการสอนนะครับ ที่จะช่วยให้นักเรียนนะครับ ในการเรียนการสอนได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่อยากมารีวิวตัวอย่างให้ดูนะครับนี่นะครับ พอเปิดนะครับสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับ นักเรียนก็ทำการสแกนน้องนะครับน้องตื่นเต้นเป็นเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเปิดน้องตื่นเต้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะพบกับ rich menu นะครับทั้งหมดตอนนี้ดีไซน์ไว้ประมาณ 20 เมนูเลยนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ก็กะว่าจะใช้สอนทั้งปีเลยนะครับ ทั้ง 2 เทอมเลยนะฮะ ทีนี้นะครับ ในรายวิชานะครับแต่ละวิชานะครับก็มีการออกแบบนะครับว่าถ้านักเรียนแตะเข้าไปในรายวิชานั้นๆนะครับ เราจะให้นะครับนักเรียนเห็นกิจกรรมอะไรอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้านักเรียนแตะไปที่ลดเวลาเรียนม.ต้นอย่างนี้นะครับ พอนักเรียนแตะเข้าไปที่ลดเวลาเรียนม.ต้นนะครับนี่นะครับบอทก็จะนะครับไปดึง Image Map ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า Image Map นะครับ เดี๋ยวจะย่อเมนูลงมาให้ดูนะครับนี่นะครับ สำหรับ Image Map นี้นะครับก็ดีไซน์ออกมานะครับ กิจกรรมที่เราจะใช้ในการเรียน ในรายวิชานี้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ให้นักเรียนทำรูปโปรไฟล์เป็นการ์ตูนทำนามบัตรนะครับ ทำการเรียนรู้เรื่องการตัดต่อภาพ การทำปกแฟ้มสะสมงานทำปกคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเรียนนะครับ นักเรียนก็จะต้องเข้าไปทำตามกิจกรรม เช่น สัปดาห์นี้ครูจะให้ทำรูปโปรไฟล์เป็นการ์ตูนทำอย่างไรนะครับ นักเรียนก็แตะไปที่กิจกรรมที่1นะครับ พอแตะมาที่งานที่1นะครับ นักเรียนก็จะเจอนะครับ อธิบายนะครับคำอธิบายว่าในการทำรูปการ์ตูนนี้นะครับ ทำอย่างไรนี่นะครับ นักเรียนก็นะครับเลื่อนมานะครับเลื่อนมานะครับ ก็บอกว่าขั้นที่1เนี่ยเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ พอเข้าไปที่เว็บนี้เสร็จก็เลือกภาพนะครับ เลือกภาพของนักเรียนแล้วรอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะทำเป็นรูปการ์ตูนขึ้นมา นักเรียนก็ทำการดาวน์โหลดนะครับรูปขึ้นมาแล้วก็ไปส่งงานคุณครูแค่นี้เองนะครับ นี่กิจกรรมง่าย ๆนะครับ ดูกิจกรรมที่2นะครับส่วนนักเรียนมาเลือกกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการทำนามบัตรทำอย่างไรนะครับนักเรียนก็แตะเข้ามานะครับ พอนักเรียนแตะเข้ามาที่นะครับ Image Map นะครับ ก็จะเป็นการไป เรียกนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า card message นะครับเราก็ทำเป็น card message อธิบายไว้นะครับว่าขั้นที่ 1 ในการทำนามบัตรให้เข้ามาที่เว็บ canva.com นะครับไปที่สร้างดีไซน์แล้วพิมพ์คำว่านามบัตรนะครับแล้วก็เลือกนามบัตรตามที่เราสนใจอยากจะทำนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ใส่ข้อมูลต่างๆลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับนามบัตรเพื่อจะเอามาส่งงานแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งแต่ละกิจกรรมนะครับที่ปรากฏใน Image Map นะครับเราก็จะทำขั้นตอนการเรียนหรือว่าขั้นตอนการทำนะครับ บางลิงก์อาจจะแตะกิจกรรมแล้วนะครับไปเปิดไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ แตะกิจกรรมแล้วไปเปิดคลิป YouTube สอนขั้นตอนวิธีทำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับไปเปิด Google Slide อธิบายเป็นขั้นตอนเป็นสไลด์สไลด์ก็ได้นะครับ มันสามารถที่จะเชื่อมโยง URL ได้นะครับในแต่ละกิจกรรมอยู่ที่เราออกแบบนะฮะพอนักเรียนทำเสร็จนะครับก็ ให้ส่งงานอย่างเงี้ยเราก็ทำปุ่มส่งงานไว้นะครับ พอนักเรียนแตะส่งงานนะครับ คุณครูก็จะออกแบบนะครับการส่งงานเช่นไปทำเป็น Google Form ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้ามาส่งงานนะครับเนี่ยเข้ามาส่งงาน นักเรียนก็ใส่เลขประจำตัวเข้าไปเลขที่ชื่อสกุล ชื่อวิชาอย่างเงี้ยครับ ชื่อวิชาพอเลือกก็จะมีรายชื่อวิชาต่างๆนะครับ อยู่ที่เราออกแบบว่ามีวิชาอะไรบ้างนะครับ ก็ให้นักเรียนเลือกวิชาที่จะส่งงานนะครับ ใส่ชื่องานที่ส่งนะครับ งานที่1นะครับ ถ้าเป็นลิงก์นะครับกรณีงานที่เป็นลิงก์ก็เอาลิงก์มาส่งนะครับ ถ้าเป็นภาพนักเรียนก็แตะนะครับอัปโหลดนะครับอัปโหลดภาพอัปโหลดไฟล์เข้ามาก็คลิกส่งงานนะครับ คลิกส่งงานเสร็จนักเรียนก็สามารถเช็คงานของตัวเองได้นะครับ โดยการกรอกรหัส 5 ตัวนะครับ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่ารหัสประจำตัว 5 ตัวมีอะไรบ้างก็มีระบบค้นหานะครับ ถ้าค้นหาชื่อตัวเองก็จะมีรหัสประจำตัวให้นะครับ ในส่วนครูก็สามารถเข้ามาตรวจงานนะครับ ผ่าน chat bot ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใส่รหัสผ่านตัวเองเข้ามาก็เข้าไปตรวจงานนักเรียนนะครับ เห็นว่าสะดวกสบายสบายมากนะครับ ซึ่งนะครับในระบบนี้ถ้านักเรียนส่งงานเสร็จก็จะมี line notify นะครับ แจ้งเตือนมาที่คุณครูด้วยนะครับ ก็ทำให้คุณครูรู้ว่าตอนนี้มีนักเรียนใครบ้างที่ส่งงานนะครับ อันนี้ก็เป็นการดีไซน์หรือว่าออกแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจแนวนี้นะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ อาจจะมีการเปิดคอร์สสอนเฉพาะเลยในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะมีการลงทะเบียนบ้างนะครับ แล้วก็นะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยใช้สอนทั้งปีเลยนะครับ นี่เป็นสื่อนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่นะครับทำให้ผู้เรียนเรียนที่ไหนก็เรียนได้ส่งงานที่ไหนก็ส่งได้นะครับ แล้วก็สามารถเรียนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตอะไรได้เลยนะครับ โดยไม่ ไม่เน้นไปที่คอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะครับสำหรับพวกเป็นเนื้อหากิจกรรมใบงานก็เป็นพวก PDF หรือว่ารูปภาพให้ทำงานได้เลยนะครับ ก็จะทำให้การเรียนนะครับของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเป็นวิชานะครับ มัลติมีเดียอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับก็จะมีให้นักเรียนทำว่าสัปดาห์นี้ให้ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ หรือนะครับวิชากราฟิกเนี่ยนะครับงานกราฟิกให้ทำอะไรเนี่ยนะครับก็จะให้นักเรียนออกแบบนะครับงานที่ 1 ให้ทำอะไรงานที่ 2 ให้ทำอะไร นะครับก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับ อันนี้ก็จะ แสดงผลออกมาในรูปของการ message นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับสามารถดีไซน์บอทนะครับในลักษณะนี้ก็จะทำให้เรามีนวัตกรรมในการเรียนการสอนที่น่าสนใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ้านะครับมีอัปเดตนะครับก็มาติดตามกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ